สวัสดีครับวันนี้ช่องคุณหมีชาแนลนะครับวันนี้พามากินอีกแล้วครับวันนี้มากิน กริล ออ เดย์ นะครับ ว่าจัดร้านนี้จัดว่าเด็ดอยู่ในราชบุรีนะครับในปั๊มน้ำมันเลยวันนี้มีไกด์นำมาครับสุดยอดครับ วันนี้ร้านนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เรียกได้ว่าร้านนี้นะครับ คุณภาพคุ้มราคานะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาลองมา
นี่ ทดลอง
ชิมกันนะครับอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท.อู่ทองนะครับทางไปคูบัวเรานี่เอง
โอ้
เข้าไปเถอะครับ
ไปอยู่แล้วไป นี่ข้างในป้ายโอ้มี เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีราคามี อะไรเท่าไหร่บ้างครับแต่ดูน่ากินมากเลยนะทุกอย่างเลยไหม ที่กริล ออ เดย์ นะครับเนื้อวัวอาหารทะเล แล้วก็มีพวกอะไรอ่ะเมื่อกี้นี้นี่ซูชิโหเยอะมากครับเมนู จะมีราคา459 699 899นะครับเรากินแพงที่สุดเลยครับ459เอามาก็เสียแฟงนะครับ <laughs> คุณแฟงครับวันนี้เขาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดควันนะครับ
เครื่องดูดควัน
สไตล์ เกาหลี
เกาหลีหน่อยอาจจะไปเอาฮาฮานี่คืออะไรครับ
ครับ
ฮาฮานี่คือเครื่องอะไรครับเนี่ย
เครื่องดูดควัน
โอ้
จะให้ดูอะไรสักหน่อยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวไปตัดออกนะครับตรงนี้ <laughs> โอเค อันนี้ครับก็เป็นร้านแนะนำของครูแฟรงค์นะครับว่ามาทานบ่อยแล้วก็มีครับนี่เครื่องมีพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดมีนี่ครับน้ำจิ้มไม่ได้ลองเลย แล้วก็มีเตานะ เตานี้ก็จะใช้เป็นถ่านใช่ไหมครูแฟรงค์ เป็นถ่านแต่นี้เรารออยู่อ่ะเดี๋ยวเรารอเมนูมาก่อนเราขีดไปแล้ว มาแล้วครับโอ้โหเป็นไงน่ากินมากของสะอาดสด เดี๋ยวจะลองดูครับโอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับเมื่อค้าผมโมโหแล้ว เป็นไงครับเนื้อตาหน้าตาสวยคนละ คนที่มาทานนี่ก็คือ459เนาะแล้วก็เวลานะครับ1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะลุย ลุยเลยครับครูแฟรงค์เอาไหนครับ เตาเป็นไงสวยด้วยคุณเอาไหน
เอาทุกอัน
เอาทุกอันเลยใช่ไหมเอาเนื้อไปก่อน เฮ้ยครูแฟรงค์ไหม้ว่ะ เองดูนี่
การแรงจัด
นุ่มลิ้นไปเอง หอมมาก หอมซอสอะ เองมาลูกเดี๋ยวไม่ทันกูแฟงผักในขอให้ไปย่างด้วยนะให้มันได้กิน <laughs> แต่เนื้อวัวนี่น่าโดนมากเลย เนื้อวัวแบบสวยมากดูดิ ว้าว เฮ้ยน้ำจิ้มอันนี้ดีมาก คล้ายๆกับอันนี้เลย ครับ
ใส่พริกกระเทียม
คุณสั่งซูชิ <laughs> ข้ามขั้นตอนอีกแล้ว
สด
ก็ ร้านนี้ครับแนะนำครับใครผ่านมาทางปั๊มอู่ทองนะครับร้านกริลออเดย์ครับ ใส่เนื้อใส่ย่างต้องมาครับ ใช้ได้ครับแน่นๆกันเลยของสดใหม่อร่อย ปะเดี๋ยวเรากลับกันแล้วใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องก็มีด้วยนะครับไป